ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับทางเพจของเราก็มีตัวคำนวณเสียงนะครับตัวใหม่มานำเสนอนะครับเป็นตัวล่าสุดนะครับนำเข้ามาวันนี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับความแม่นยำสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ก็ดูประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเรามาเทสดูเลยถ้าเกิดว่าเครื่องสั่นก็เล่นต่ำนะครับเครื่องไม่สั่นเราไม่ต้องเล่นนะครับ ทางนี้ออกห6หห้านะครับเครื่องไม่สั่นนะครับเล่นเฉพาะตาที่เครื่องมันสั่นนะครับถึงจะค่อนข้างมั่นใจแล้วเราเล่นนะครับเี๋ยวผเจทเทสตรูปลูกสสยด้วยลูกปุ่นด้วยนะครับอ่าครับตอนนี้เครื่องสั่นนะครับเครื่องอยู่ตรงนี้เครื่องสั่นก็เล่นต่าไปนะครับอ่านะครับโอเคครับตอนนี้ก็เครื่องส่งมาให้เล่นต่านะครับก็ออกต่ำนะครับสาม สามสามสองนะครับตอนนี้ก็เครื่องส่งนะครับ4 c e นะครับตอนนี้เครื่องไม่ส่งนะครับออก1ิเอดนะครับหกสามสองนะครับโอเคครับตอนนี้ก็เครื่องก็ส่งมานะครับก็เล่นต่ำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเทสดูเป็นลูกใส่กันบ้างนะครับก็ความน่าจะเป็นก็อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้พอเล่นได้ครับเป็นลูกสายนะครับโอเคครับเครื่องสั่นนะครับสองสองสามนะครับต่นี้เครื่องไม่สั่นครับเปล่าสี่เลยนะครับตอนนี้ก็ความแม่นยำอยู่ประมาณสักเจ็ดิบแปดสิบปเซนนะครับแต่นี้เครื่องไม่ส่งนะครับ หกหกเอี่ยวนะครับอันนี้เครื่องก็ไม่ส่งนะครับสี่ห้าหกเลยนะครับอันนี้เครื่องไม่ส่งนะครับหกหกเอียว e ครับอันนี้ก็ไม่ส่งนะครับหกสี่เอี่ยวซิบเวตไฮโลนะครับโอเคครับตอนนี้เครื่องสั่นมานครับออกหก สอ,สอนะครับติดแต้มพอดีครับโอเคครับตอนนี้เครื่องส่งมาก็ให้เล่นต่ำก็ออกต่ำนะครับก็ความแม่นยำก็อยู่ประมาณนี้ครับตัวนี้เพิ่งนำเข้ามาใหม่นะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับขอบคุณครับ